การที่พรรค Republican เนี่ยมาครองเสียงข้างมากในสภาคองเกรสหรือสภาผู้แทนราษฎร ของอเมริกาเนี่ย จะมีผลต่อการดูแลประเทศของโอบามาแน่ในสองปีหลังเพราะโอบามาเนี่ยมาครึ่งเทอมแล้ว และพ่ายแพ้ก็เพราะปัญหาเศรษฐกิจเป็นหลัก ประชาชนคนอเมริกาคิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีขึ้น ที่ใกล้ตัวก็คือการจ้างงานเนี่ย ยังตกงานเยอะ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะมากนะครับฉะนั้นคนอเมริกันเนี่ยกำลังแค้นโอบามา ที่ไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้เขาโอบามาต้องการความร่วมมืออย่างมากจากสภา เมื่อมาถึงยุคนี้เมื่อการเลือกตั้งกลางเทอมมาถึงแล้ว Republican ครองเสียงข้างมากปั้งเนี่ยจะหนักขึ้นเพราะว่าต้องผ่านกฎหมายหลายฉบับเพื่อจะสนับสนุนสิ่งที่โอบามาอยากทำ แต่ผ่านไม่ได้เพราะสภาเสียงส่วนใหญ่เป็นฝ่าย Republican ประธานสภาของคองเกรสจะมาจาก Republican คนใหม่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือโอบามาจะได้รับความร่วมมือน้อยจากการผ่านกฎหมายซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการผลักดันการแก้ปัญหาเศรษฐกิจโอบามาก็จะเกิดปัญหา สองจะเห็นชัดว่า Republican เนี่ยมีอุดมการณ์ในเรื่องของรัฐบาลไม่ใหญ่นักนั่นหมายความว่ารัฐบาลต้องไม่เก็บภาษีเยอะ และก็จะเชื่อเรื่องการค้าเสรีมากหน่อย กับเดโมแครตซึ่งเป็นของโอบามาดังนั้นเมื่อ Republican เชื่อเรื่องการค้าเสรีโอกาสที่จะผลักดันเรื่องการค้าเสรีแรงๆเนี่ยมีมากขึ้นโอบามาไม่ไม่ถึงกับแรงเท่ากับ Republican ในเรื่องการค้าเสรีฉะนั้นแนวทาง Republican กับโอบามามันไปทางเดียวกันไม่เต็มที่ ก็จะเกิดปัญหาแน่เพราะสภาจะเป็นคนยับยั้ง โอบามาอยากจะแก้ปัญหาเรื่องการสงครามที่อยู่ในอัฟกานิสถาน หรือแม้แต่ในอิรัก หรือแม้แต่ในปากีสถานในบางระดับเนี่ยวิธีคิดของ Republican กับโอบามาก็ต่างกันเช่น การถอนทหาร ระดับไหนขนาดไหนเร็วแค่ไหนแนวคิดต่างๆเหล่านี้เนี่ยโอบามาจะขับเคลื่อนด้วยความยากลำบากแน่เพราะว่าสภาเป็นฝั่ง Republican ผมจึงวิเคราะห์ว่าโอบามาจะจบสมัยถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในสองปีนี้ในเหตุการณ์ที่ช่วยนะครับโอบามาเนี่ยโอกาสแพ้เลือกตั้งสูงมาก และโอกาสจะได้มาเป็นผู้สมัครหรือแม้แต่ถ้าได้ผู้เป็นผู้สมัครจะชนะเลือกตั้งเนี่ยน้อยฉะนั้นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลอเมริกันจะยากและยิ่งภาพเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเกือบจะเป็นวิเคราะห์ได้ว่าน่าจะเป็น double dipping คือดิ่งลงสองรอบดังนั้นสถานการณ์เปราะบางอย่างนี้ไม่น่าทำให้คนอเมริกันพอใจเดโมแครตคงจะเสียตำแหน่งประธานาธิบดีให้ Republican มีแนวโน้มอย่างนั้นสูงมากครับ